ในวิดีโอนี้ฉันจะแสดงให้คุณเห็นขั้นตอนโดยละเอียด ในการเปิดบัญชีทดลองกับโบรกเกอร์ XM และเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์ม Meta Trader ห้า ตามความเห็นของเรา XM เหมาะสำหรับเทรดเดอร์ขั้นสูง เนื่องจากแพลตฟอร์มมีความซับซ้อนมากกว่าเล็กน้อย หากคุณตัดสินใจว่าโบรกเกอร์นี้ไม่เหมาะกับคุณ คุณจะพบทางเลือกสำหรับผู้เริ่มต้นในคำอธิบาย และหากคุณยังไม่มีบัญชี XM คุณจะพบลิงก์ไปยังข้อเสนอพิเศษในคำอธิบาย โปรดรับชมได้ตามอัธยาศัย หากต้องการเปิดบัญชีทดลองกรุณาไปที่เว็บไซต์ของโบรกเกอร์ XM หรือคลิกที่ลิงก์ในคำอธิบายจากนั้นกดปุ่ม เริ่มเทรด และกรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนคุณต้องระบุประเทศที่พำนักอยู่อีเมล และรหัสผ่านยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข จากนั้นยืนยันการลงทะเบียน โดยคลิกที่ปุ่มสีน้ำเงินหลังจากนั้นไม่นานคุณจะถูกเปลี่ยนเส้นทางไปยังแผงควบคุม นายหน้าจะสนับสนุนให้คุณยืนยันบัญชีของคุณตั้งแต่เริ่มต้น เนื่องจากนี่เป็นข้อกำหนดในการฝากเงินจริงยิ่งคุณทำสิ่งนี้เร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีเท่านั้น จากส่วนบัญชีที่มีอยู่ให้ดาวน์โหลดแพลตฟอร์ม Meta Trader ห้า การติดตั้งมีความคล้ายคลึงกันมากบนคอมพิวเตอร์ Windows และ macOS คุณยังสามารถดาวน์โหลดแอปสำหรับโทรศัพท์ Android และ iOS ได้อีกด้วยเมื่อคุณติดตั้ง Meta Trader ห้า เรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่ที่อยู่อีเมลที่คุณให้ไว้ระหว่างการลงทะเบียน และค้นหาอีเมลต้อนรับจาก XM ที่นั่นคุณจะพบข้อมูลการเข้าสู่ระบบ และหมายเลขเซิร์ฟเวอร์ที่คุณต้องใช้ในการเชื่อมต่อที่มุมซ้ายบนของแพลตฟอร์ม Meta Trader ห้า ให้คลิกที่ เปิดบัญชี และค้นหา XM เป็นโบรกเกอร์ของคุณจากนั้นเลือกตัวเลือก เพื่อเข้าสู่ระบบบัญชีที่มีอยู่แล้ว และกรอกข้อมูลบัญชีทดลองจากอีเมล ต้อนรับจาก XM คุณจะต้องกรอกรหัสผ่านที่คุณให้ไว้ตอนเปิดบัญชีด้วยยืนยันการกรอกข้อมูลและคุณก็เสร็จสิ้นแล้ว หากสินทรัพย์ทางด้านซ้ายเป็นสีเทาแสดงว่าคุณไม่สามารถซื้อขายสินทรัพย์เหล่านั้น ได้เพื่อแก้ไขปัญหานี้ ให้ไปที่ตัวเลือกรายการสินทรัพย์ที่มีอยู่ และเลือกสัญลักษณ์ที่มีให้สำหรับประเภทบัญชีของคุณคลิกที่สัญลักษณ์ดอลลาร์เพื่อเพิ่มสินทรัพย์ไปยังทางลัดทางด้านซ้ายของแผงควบคุม หลังจากเลือกสินทรัพย์ที่คุณสนใจแล้ว ให้คลิกขวาและเลือกคำสั่งใหม่ จะมีตัวกำหนดคำสั่งปรากฏขึ้น ช่วยให้คุณตั้งค่าขนาดการซื้อขายเป็นล็อตเพิ่มจุดตัดขาดทุน และจุดทำกำไรได้การกดปุ่มสีแดงจะขายและปุ่มสีน้ำเงินจะซื้อแผงด้านล่างจะช่วยให้คุณตรวจสอบยอดคงเหลือในบัญชี และมาจิ้นที่มีอยู่ได้ที่นี่คุณยังสามารถปิดสถานะที่เปิดอยู่ และรับรู้กำไรหรือขาดทุนได้อีกด้วย หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ค่ะอย่างที่คุณเห็นการใช้ XM อาจเป็นเรื่องท้าทายสำหรับผู้เริ่มต้นแต่ หลังจากผ่านไปไม่กี่วันทุกอย่างจะง่ายขึ้น หากรู้สึกว่าซับซ้อนเกินไปคุณจะพบลิงก์ไปยังโบรกเกอร์ทางเลือกที่เราแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นในคำอธิบายขอบคุณที่รับชมครับค่ะ